สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเรามากับ Shenhe ตัวละครที่โคตรจะเก่ง แต่ทำไมถึงไม่น่าเปิด หรือเรียกว่าไม่คุ้มเปิดนั่นเองนะครับในคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบให้คุณได้ แต่ว่าก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดต่างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ว่าอย่าหยาบคายหรือว่าอย่าทำให้มันเกิดการทะเลาะกันในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดการทะเลาะขึ้นมาจริงเดี๋ยวผมขออนุญาตลบคอมเมนต์ให้เนาะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีด้วยยอดผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Face ใน ไลน์ Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop เติมถูกเติมไวไว้ใจ Richman Shop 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 และสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เริ่มต้นเกนชินในราคาถูก ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง PlayZone นอกจากที่ร้านเขาจะมีระบบต่างๆที่เยอะมากแล้วเนี่ย ร้านของเขายังมีในเรื่องของการซื้อ ไอ ดี แบบอัตโนมัติแถมยังมีการรับประกัน ไอ ดี ให้ถึง สามสิบ วัน รวดเร็วทันใจปลอดภัยต้อง PlayZone ซึ่งก่อนที่เราจะพูดว่าทำไม Shenhe เนี่ยถึงไม่คุ้มที่จะเปิด ผมขอมาพูดถึงความสามารถคร่าวๆของ Shenhe กันก่อนดีกว่านะครับ โดย Shenhe เนี่ยจะมีสกิลธาตุที่สามารถเพิ่มความเสียหาย สี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีณพรสวรรค์เลเวลหนึ่งให้แก่ทีม แต่ว่าในส่วนของการเพิ่มความเสียหายตรงนี้เนี่ยครับ มันจะเป็นการเพิ่มความเสียหายในทางด้านของ damage น้ำแข็งนั่นเอง ซึ่งมันหมายความว่าตัวละครที่เป็นธาตุอื่นอย่างธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุนู่นธาตุนี่ ก็คือจะไม่สามารถเอา Shenhe ไปใช้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อจำกัดแรกของ Shenhe เลยก็คือนางเนี่ยครับสามารถใช้ได้กับแค่ตัวละครประเภทน้ำแข็งเท่านั้น ต่อมาจะเป็นในส่วนของ ulti นะครับผมนะก็คือนางเนี่ยสามารถลดความต้านทานของศัตรูลงได้นะครับโดยการแบบว่าก็คือมอนตัวไหนก็ตามเนี่ยถ้าไม่อยู่ในวง ulti ของนางเนี่ยครับมันก็จะสามารถโดนลดต้านทานได้ แล้วก็พรสวรรค์ก็คือเราอะถ้าเกิดว่ามีตัวละครไหนที่ยืนอยู่ในกลาง ulti ของ Shenhe เราจะได้ในส่วนของโบนัสน้ำแข็งเพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและในส่วนของพรสวรรค์อันถัดมาก็คือเมื่อเรากดตัวของสกิลธาตุเนี่ยครับอ่าหรือว่าตัวของพรสวรรค์สกิลธาตุของ Shenhe เนี่ยมันจะทำให้การกดสกิลธาตุแล้วก็ท่าไม้ตายของตัวละครในทีมเนี่ยครับแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาทั้งหมดสิบเอ่อเป็นเวลาทั้งหมด สิบ วินาทีเมื่อเรากดธรรมดานะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดค้างเนี่ยมันจะทำให้การโจมตีปกติ ชาร์จโจมตีทุบลงโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาทั้งหมด สิบห้า วินาทีนะครับซึ่งจากที่เราดูเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะแจ่มเลยนะสำหรับตัวละครที่เอามาเล่นกับนางได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าด้วยความที่ว่านาง buff ได้แต่ธาตุน้ำแข็งเท่านั้น มันเลยกลายเป็นว่า Shenhe เนี่ยครับสามารถเล่นได้เข้ากับตัวละครประเภท main ดี พี เอส น้ำแข็งในเกมนี้ แต่ทีนี้เรามาดูในส่วนของ main ดี พี เอส น้ำแข็งในเกมนี้กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของเอลอยกับจงหยุนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ main ดี พี เอส แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างจงหยุนเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ sub burst นะครับแล้วก็เอ่อเอลอยก็เหมือนกันก็เป็น sub burst เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง main ดี พี เอส ที่แท้จริงที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่อายากะกับการยูถูกไหมแต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวละคร ทั้ง สี่ ตัวเนี้ยที่เป็น main ดี พี เอส น้ำแข็งเนี่ยครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะไปเล่นตี้ละลายเนี่ยมองว่า Shenhe ก็ไม่ควรจะเอามาใส่ในทีม ไปเล่นพวกแบบใส่คาซึฮะเซียงหลิงเบนเน็ตมาเล่นอยู่ในตี้ละลายเนี่ยมันดีกว่า เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า main ดี พี เอส ทั้ง สี่ ตัวนี้เป็นสายอะไรกันบ้างอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวละครที่สามารถเล่นแช่แข็งได้อย่าง easy หรือว่าเล่นได้อย่างดีเนี่ยก็จะมีแค่อายากะเท่านั้นนะครับจริงๆการยูก็สามารถเล่นได้นะในส่วนของตีโมกาน่าแต่ว่าตีโมกาน่าก็คือตีโมกาน่านะครับจะเอา Shenhe ไปแทนมันก็โอเคมันแรงขึ้น แต่ว่าทีนี้เนี่ยคุณก็จะขาดทั้งโล่ทั้ง heal ขาดเรื่องของประโยชน์หลายๆอย่างที่มาจากตัวเดียวหน้านะครับเพราะฉะนั้นในตี้โมกาน่าของการยูเนี่ยมันก็จะดีกว่าใช้ Shenhe อยู่แล้ว แต่ว่าในกรณีที่เป็นตี้ของอายากะเนี่ยครับตี้โมกาน่าอายากะเองก็ใช้เดียวน่านี่ก็คือตี้โมกาน่าฉบับอายากะนะครับแล้วทีนี้เนี่ยคำถามคือถ้าเกิดว่าเราใช้ Shenhe ในตี้นี้จะเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกเลยคือคุณต้องเอา Shenhe มาแทนเดียวน่าถูกไหมแล้วพอคุณเอามาแทนเดียวน่าปุ๊บคุณก็จะขาดโล่ขาด heal แต่คุณอาจจะคิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นนะครับในเรื่องของการขาดโล่แล้วก็ขาด heal เพราะว่าเราสามารถใช้โมนาที่ถือในส่วนของ Prototype Ember มา heal ได้ แต่ว่าพูดกันตามตรงเนี่ย Prototype Ember มันไม่ได้ heal ได้ดีในระดับแบบตัวละคร heal แท้ๆอย่างเดียวน่า หรือจริงๆแล้วโล่เองมันก็มีความสำคัญอยู่พอสมควร เพราะว่ามันสามารถทำให้คุณไม่โดนขัดการโจมตีได้ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญของอายากะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเอา Shenhe ขึ้นเข้ามาแทนเดียวน่าเนี่ย แน่นอนอายากะของคุณแรงขึ้น คุณมีแบตเตอรี่ที่ไม่ได้ต่างจากเดิม แต่ว่าปัญหาก็คือ คุณเนี่ยจะเล่นยากขึ้นครับ อ่ะ แล้วพูดตามตรงเลยว่าตี้โมกาน่าที่เป็นตี้เดีโอนาโมนาเวนติเอ่ออายากะตรงนี้เนี่ย มันก็สามารถผ่าน Abyss ชั้นสองเอ้ยชั้น สิบสองขีดสามได้อย่างง่ายดายมากๆตี้หนึ่งแล้ว คือเป็นตี้ที่สามารถยกระดับได้พอๆกับตี้ National เลย ถ้าเกิดว่ามอนสามารถแช่แข็งได้ แต่ถ้าเกิดว่ามอนไม่สามารถแช่แข็งได้ตี้นี้ก็จะไม่เก่งนะครับ ซึ่งพูดกันตามตรงแล้วการที่คุณจะเปิด Shenhe มาแทนดีโอนานั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ครับ เพราะนอกจากการที่คุณเนี่ยจะเล่นยากขึ้นแล้ว แต่อย่าลืมว่าคุณเสีย role ไปมากกว่าดีโอนาอีกนะ เพราะว่าดีโอนาเนี่ยครับเขาสามารถใช้ได้ตั้งแต่ ซี ศูนย์ แล้วในตี้นี้ เท่านั้นยังไม่พอ ตัวละครอย่างดีโอนาเนี่ยครับเขาแค่ต้องการ artifact ที่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ซึ่งเราก็มีกันเกินการถูกไหมแค่หาออฟลองที่เป็นฟื้นพลังงานก็แค่นั้นนะครับแล้วเซตของดีโอนาจริงๆ คุณใส่ยำยังได้เลย คุณจะใส่เป็นสอง Emblem สอง heal ก็ได้ หรือคุณจะใส่เป็นสี่ heal ก็ไม่มีใครว่าคุณ ซึ่งเมื่อพูดถึง Shenhe เนี่ย Shenhe ก็จะเป็นตัวละครที่ artifact ก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนกันนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากการใช้ เอช พี ของดีโอนาเนี่ยถ้าเป็น Shenhe เนี่ยมันจะใช้เป็น เอ ที เค แทนเนาะแต่นั่นแหละก็คือคุณจะต้องเสีย role เพิ่มขึ้นเพื่อการเล่นยากขึ้นไปทำไมในเมื่อตี้นี้มันจบได้อยู่แล้ว แล้วมันก็ราคาถูกกว่าด้วย สรุปแล้วคือทำไม Shenhe ถึงไม่คุ้มที่จะเปิดนะครับ พูดตามตรงเลยในตอนนี้ก็คือตัวละคร main ดี พี เอส น้ำแข็งในเกมนี้ยังถือว่าน้อยเกินไปอยู่ เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเกิดว่ามี main ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งที่เน้นในส่วนของตี้แช่แข็งเหมือนกับอายากะอีกเนี่ย แต่ว่าเล่นในส่วนของตี้โมกาน่าแล้วไม่ work บางทีการใช้ Shenhe อาจจะเป็น choice ที่ดี แต่ในตอนนี้ Shenhe ยังไม่ถือว่าคุ้ม ผมมองว่าถ้าเกิดว่า Shenhe จะ rerun มาในอนาคต เอ่อไม่รู้จะใกล้หรือไกลเนี่ย ผมคิดว่าคุณเก็บ roll ที่จะเอาไปสุ่ม Shenhe เนี่ย ไปสุ่มตัวละครที่มีประโยชน์กว่านั้นอย่างคาซึฮะที่ใช้ได้หลากหลายกว่า หรือเอาไปเปิด support ตัวอื่นๆ ที่ดูมีประโยชน์กว่าหรือแบบอย่างเช่น คุณเปิดเดียวหน้า ซี หก อย่างเงี้ยมันก็สามารถแจกชำนาญธาตุสองร้อย หน่วยได้ ซึ่งถือว่าเอ้ยซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่มีประโยชน์กับตี้แช่แข็ง แต่ว่ามันก็มีประโยชน์กับการเอาไปเล่นในตี้อื่น ซึ่งถ้าเทียบกันกับ Shenhe แล้วเนี่ยครับเออนางเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ เลยกลายเป็นว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวละครที่ใช้ได้กับนางจริงๆเนี่ยอยู่แค่ตัว สอง ตัวเท่านั้นก็คือการอยู่กับอายากะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้แล้วคุ้มจริงๆ ก็คือในส่วนของอายากะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยใช้เดีโอนามาแทน Shenhe มันคุ้มกว่าซะงั้น และนี่ก็คือทั้งหมด ของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ
Didn't really just look at that melody.
ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Alright, na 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 na.
ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got my fingers that I can't withdraw. Run out the door. I shine my wrist.